17 ปีที่ผ่านมามหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงได้เติบโตขึ้น อย่างเห็นได้ชัดทั้งทางด้านกายภาพและก็ทางด้านวิชาการ รวมทั้งด้านการบริการวิชาการแก่สังคม ซึ่งความเติบโตทั้งหลายนั้นมุ่งเพื่อที่จะทำให้คุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนดีขึ้นทั้งสิ้น มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงมีความภูมิใจว่าตลอดระยะเวลา 17 ปีที่ผ่านมา เราได้เป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาชาติ พัฒนาสังคม ให้มีความเจริญรุ่งเรืองขึ้นตามลำดับ อย่างน้อยที่สุด มหาวิทยาลัยแห่งนี้ ก็ได้เป็นแหล่งที่สืบสานพระราชปณิธานของสมเด็จย่า ซึ่ง มหาวิทยาลัยก็เปรียบเสมือน อนุสาวรีย์ที่มีชีวิตที่จะเป็นตัวแทนพระองค์ท่าน ในการที่จะสืบสานเรื่องราวต่างๆ ที่ได้ทรงมีพระราชดำริหรือพระราชปณิธานไว้ 17 ปีที่ผ่านมา มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงเติบโตขึ้น จากจำนวนนักศึกษารุ่นแรกเพียง 62 คน มาถึงจำนวนนักศึกษาขณะนี้กว่า 13,000 คน จาก 4 สำนักวิชาเป็น 14 สำนักวิชา จากจำนวนนักศึกษาซึ่งมีมาเฉพาะ 5 จังหวัดภาคเหนือตอนบน กลายเป็นว่าขณะนี้เรามีนักศึกษามาจากทั้งหมด ทุกจังหวัดในประเทศไทย นอกจากนี้ด้วยความเป็นสากล ด้วยความเป็นนานาชาติของมหาวิทยาลัยในระยะที่ผ่านมา ทำให้เรามีนักศึกษาต่างชาติเข้ามาศึกษาเล่าเรียนอยู่ในมหาวิทยาลัยของเราเป็นจำนวนมาก แล้วก็ที่เราภูมิใจก็คือ เมื่อเริ่มอาเซียนแล้ว หรือยังไม่เริ่มก็ตามแต่ ในระยะที่ผ่านมา เรามีนักศึกษาจากทุกประเทศในอาเซียนเข้ามาศึกษาณมหาวิทยาลัยแห่งนี้ นอกจากนี้ยังมีอาเซียน plus 3 ก็คือกลุ่มเกาหลี จีน แล้วก็ญี่ปุ่น ก็มีเข้ามาศึกษาในมหาวิทยาลัยของเราเป็นจำนวนมากเช่นเดียวกัน รวมทั้งหมดพูดโดยรวมแล้วเนี่ยขณะนี้เรามีนักศึกษามาจากกว่า 25 ประเทศที่ศึกษาเล่าเรียนอยู่ในมหาวิทยาลัยแห่งนี้ อย่างไรก็ตามแต่ สิ่งที่ผ่านมาซึ่งเป็นจุดเด่นของมหาวิทยาลัยที่สำคัญก็คือ เราพยายามคิด พยายามทำอะไรก็ตามแต่ ที่ บอกให้สังคมรู้ว่าสิ่งที่เราทำนั้นใหม่กว่าคนอื่น หรือไม่งั้นก็ดีกว่าคนอื่น หรือไม่เช่นนั้นก็มีความแตกต่าง ซึ่งบนพื้นฐานของความใหม่ความ ดีกว่าหรือความ แตกต่างที่เกิดขึ้นนี้เนี่ยทำให้เราพัฒนาสำนักวิชา พัฒนาสาขาวิชา พัฒนาบุคลิกภาพของนักศึกษา และก็พัฒนาทิศทางของมหาวิทยาลัยให้ได้รับการยอมรับโดยรวดเร็วมากขึ้น เพราะว่า อะไรก็ตามแต่ที่คิดแล้วที่โตและที่พัฒนาด้วยความแตกต่างจากที่อื่นนั้น ก็จะได้รับความสนใจจากสังคมโดยทั่วไป มหาวิทยาลัยแห่งนี้ ตั้งใจที่จะนำเสนอสิ่งซึ่งเป็นคุณประโยชน์ที่สำคัญต่อการพัฒนาชาติบ้านเมือง อะไรก็ตามแต่ที่คิดว่าจะเป็นประโยชน์ในการที่จะพัฒนาชาติ อะไรที่จะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาอาชีพของผู้คน อะไรก็ตามที่จะตอบโจทย์ของสังคมแห่งนี้ มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง จะทำตามสิ่งนั้นโดยทันที สิ่งที่เราทำมาโดยตลอด เราไม่ได้คอยงบประมาณแผ่นดิน แต่ต้องเรียนว่า ถ้าเราคิดว่าสิ่งใดที่เป็นประโยชน์กับบ้านเมือง สิ่งใดที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชน เราจะทำสิ่งนั้นทันทีครับ แล้วหลังจากนั้นถ้าบ้านเมืองเห็นว่าสิ่งที่เราทำนั้นมันดี มันเป็นประโยชน์ ก็ ควรที่จะสนับสนุนให้เราเดินต่อไปข้างหน้า มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงไม่ได้มุ่งเน้นในเรื่องของการวิจัยมากนักในระยะแรกของการดำเนินการ เพราะว่าเราตั้งปณิธานไว้ ว่าเราจะทำสิ่งซึ่ง เราอยากจะทำ นั่นก็คือการผลิตบัณฑิตในระดับปริญญาตรีนั้น ให้เข้มแข็ง ให้มีคุณภาพ ให้มีความสามารถมากที่สุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางด้านภาษา ทางด้านการปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อม และ ทางด้านการเข้าสู่สังคมนานาชาติให้ได้ ซึ่งสิ่งที่เราคิด มาตลอด 3-4 ข้อนี้ มันสอดคล้องกับภาวะการในปัจจุบันอย่างยิ่ง ก็คือการก้าวเข้าสู่ AEC การก้าวเข้าสู่ความเป็นโลกาภิวัตน์ของนานาชาติในปัจจุบัน เพราะฉะนั้น ณ วันนี้บัณฑิตมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงทุกคน มีบุคลิกภาพ มีคุณลักษณะที่โดดเด่นที่สำคัญก็คือ มีความรู้เพียงพอที่จะไปทำงานที่ท้าทายได้ มีบุคลิกภาพที่พร้อมจะทำงานในสังคมต่างวัฒนธรรม มีความสามารถที่จะทำให้องค์กรแห่งนั้นได้มีความเติบโตขึ้นได้ อย่างเห็นได้ชัด เราเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของสังคมครับ เราเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของอุตสาหกรรมของประเทศแห่งนี้ เราเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของการที่จะทำให้ประเทศนี้ มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น แต่อย่างไรก็ตามแต่ ความคิดคำนึงและความฝันของพวกเราชาวมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง ไม่ได้หยุดนิ่งอยู่เพียงแค่นี้หรอกครับ เราอยากจะเติบโตต่อไปอีก เรากำลังก้าวข้ามสิ่งซึ่งเป็นขีด จำกัดที่สำคัญ ก็คือการก้าวไปสู่ความเป็นศูนย์กลางการศึกษา ของภูมิภาคลุ่มน้ำโขง หรือที่เรียกว่า Greater Mekong Sub-Region อันประกอบไปด้วย 6 ประเทศ คือไทย พม่า ลาว เวียดนาม กัมพูชา แล้วก็จีนตอนใต้ เราตั้งใจครับว่าใน 10 ปีข้างหน้านี้ เราจะเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาลุ่มน้ำโขง เราจะเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาการศึกษาที่สำคัญ แต่การศึกษาอย่างเดียวก็คงไม่เพียงพอ เพราะฉะนั้นเราคิดต่อไปอีก เราคิดต่อไปอีกว่าเราจะเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญของการพัฒนาทางด้านของสาธารณสุขและก็การแพทย์ รวมทั้งทางด้านของการอำนวยความสะดวกต่างๆ ในเรื่องของการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ของประเทศอนุภาคลุ่มน้ำโขงเหล่านี้ด้วย ท่านทั้งหลายครับ มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงนั้น เติบโตขึ้นมาด้วยความมุ่งมั่น เติบโตมาด้วยความแน่วแน่ ที่จะเป็นอนุสรณ์แห่งความจงรักภักดี ที่มีต่อสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามแต่ เราคำนึงถึงพระเกียรติยศ เราคำนึงถึงพระนาม เราคำนึงถึงว่าสิ่งที่เราทำนั้นจะเกิดต่อประโยชน์ต่อมวลมนุษย์มากน้อยเพียงใด เพราะสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีท่านมีความเป็นห่วงเป็นใยในชีวิตและความเป็นอยู่ของเพื่อนมนุษย์ ท่านทรงอยากที่จะให้ทุกคนกินดีอยู่ดี มีสุขภาพดี เพราะฉะนั้นมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงก็จะเจริญรอยตามท่าน และเราก็ไม่ได้มองว่าเฉพาะในเขตประเทศไทยเท่านั้น เพื่อความผาสุกของภูมิภาค เพื่อความยั่งยืนในความมั่นคงของประเทศ เราจะใช้การศึกษาและสาธารณสุขและการแพทย์เป็นเครื่องมือที่ทำให้เรามีมิตรโดยรอบ แล้วเราก็จะลดศัตรูต่างๆ ที่คิดว่าจะมีกับประเทศไทย เพราะฉะนั้นการศึกษา สาธารณสุข การแพทย์ และความกินดีอยู่ดีเท่านั้นครับ ที่จะทำให้เรามีมวลหมู่มิตรโดยรอบประเทศของเรา เราต้องการเห็นประเทศของเรานั้นเป็นประเทศที่มีความสงบสุข แล้วก็ลายล้อมด้วยเพื่อนบ้านที่มีความสุขเช่นเดียวกับเรา มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงกำลังก้าวเข้าสู่ปีที่ 18 ถ้านับเวลา 18 ปีของการเป็นมหาวิทยาลัย คงไม่ใช่นานมากนัก เมื่อเทียบกับมหาวิทยาลัยอื่นๆ ซึ่งมีอายุร่วม100 ปี หรือกว่า100 ปี หรือหลายๆร้อยปีที่มีอยู่ในโลกนี้ มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง 18 ปี เป็น 18 ปีของความมุ่งมั่น ที่จะทะยานต่อไปข้างหน้า ด้วยความมั่นคง ด้วยความมั่นใจว่าเราจะเป็นศูนย์กลางการศึกษาของภูมิภาคลุ่มน้ำโขง แต่อย่างไรก็ตามแต่สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเรานั้นได้มีความมุ่งมั่นอย่างแท้จริง ณ วันนี้ เราได้ประกาศเจตนารมณ์ครับว่า เรา กำลังจะทำให้เกิดความเจริญงอกงามทางด้านอุดมศึกษาในกลุ่มอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขง สิ่งเหล่านี้ความจริงได้ปูพื้นฐานมาเป็นระยะเวลาหลายปีแล้ว แต่สิ่งที่เรากำลังจะทำต่อไปนั้นก็คงจะโฟกัสลงไปเป็นบางเรื่องบางราว โดยเฉพาะ อย่างเช่นการให้การศึกษานั้นเราทำอยู่ แต่เรื่องการแพทย์และการสาธารณสุขนั้นเป็นสิ่งที่เรากำลังจะทำให้มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง เป็น Medical Education Hub แล้วก็เป็น Medical Education Service Hub ของกลุ่มประเทศลุ่มน้ำโขงต่อไปในอนาคต แต่อย่างไรก็ตามแต่สิ่งเหล่านี้คงใช้เวลาคงใช้การสนับสนุนจากรัฐบาล แล้วก็ความพยายามของมหาวิทยาลัยเป็นอย่างมาก แต่เราก็จะทำครับ ถึงแม้ว่าจะมีความยากลำบากเพียงใดก็ตามแต่ เวลานี้ไม่มีประเทศไหนในกลุ่มอาเซียนที่ไม่รู้จักมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง เรามีนักศึกษาจากทุกประเทศอยู่กับเรา แต่ไม่ใช่ว่าเราจะ มุ่งมั่นเฉพาะกลุ่มประเทศที่เป็นประเทศในอาเซียนเท่านั้นนะครับ ในการก้าวขึ้นสู่ปีที่ 18 นั้น มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงตั้งใจจะทำหลายอย่าง ที่จะทำให้ประเทศแห่งนี้ มีคุณภาพชีวิตมีความเจริญงอกงามขึ้น สิ่งแรกที่เราตั้งใจอยากจะทำนะครับ ก็คือการพัฒนา SME Cosmetics SME Cosmetics นั้นหมายความถึงว่าเราจะผลิตเครื่องสำอางในระดับ SME โดยใช้ตราของประเทศไทย แล้วส่งออกเป็นสินค้าสำคัญไปทั่วโลก ซึ่งสิ่งเหล่านี้ เราจะใช้กลไกทางวิทยาศาสตร์เครื่องสำอาง เข้าไปผนวกกับความสามารถในการทำมาค้าขายของกลุ่ม SME ในประเทศไทย เราเชื่อว่าธุรกิจเครื่องสำอางนั้นเป็นธุรกิจที่ยังมีช่องว่าง ที่จะขยายตัวอีกมาก ถ้าได้รับการส่งเสริมโดยถูกต้องจากมหาวิทยาลัยและจากรัฐบาลแล้ว ก็จะทำให้เติบโตได้ เวลานี้จึงเกิดความคิดว่า ถ้าจะพัฒนาธุรกิจ SME Cosmetic ได้นั้น จะต้องประกอบด้วย กลุ่มคนหลายฝ่าย ฝ่ายที่หนึ่งก็คือรัฐบาล จะต้องให้การสนับสนุนการพัฒนาอย่างเต็มที่ ฝ่ายที่2คือฝ่ายของมหาวิทยาลัย ที่จะต้องให้การสนับสนุนทางด้านการพัฒนาวิชาการ การวิจัย เพื่อให้ได้สูตรได้องค์ความรู้ใหม่ๆเกิดขึ้น และฝ่ายที่3ก็คือภาคเอกชน ที่จะต้องเข้ามาร่วมมือกันในการที่จะพัฒนาระบบการจัดจำหน่าย ระบบการผลิต เพื่อให้สามารถนำสิ่งที่มีคุณค่าที่เราสร้างได้นั้นไปสู่ตลาดได้ เรามองเห็นโอกาสครับ โอกาสที่เครื่องสำอางไทยจะเป็นเครื่องสำอางโลก เรามองเห็นโอกาสที่เครื่องสำอางไทยนั้นจะเป็นเครื่องมือสำคัญในการพัฒนาประเทศ แล้วก็ทำให้คนในระดับกลางๆ ไม่ใช่อุตสาหกรรมใหญ่นะครับ เป็นอุตสาหกรรม SME ที่จะมี ธุรกิจที่ขยายมากขึ้น และเป็นกำลังสำคัญของประเทศต่อไป อีกสิ่งหนึ่งซึ่งมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงจะทำในปีตั้งแต่ปี 2558 เป็นต้นไป หรือว่า 59 นะครับ ก็เรียกว่าเมื่อขึ้นปีที่ 18 ก็แล้วกันนั่นก็คือ แม่ฟ้าหลวง จะเป็นศูนย์กลางของการให้การศึกษา และพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ทางด้านอุตสาหกรรมการบริการของ ภูมิภาคลุ่มน้ำโขง เราจะทำสิ่งนี้ ทำไมถึงเน้นเฉพาะภูมิภาคลุ่มน้ำโขง ก็เพราะว่าเราอยู่ตรงนี้ และเราอยากให้ทุกประเทศนั้น มาใช้บริการ ทางด้านการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ ทางด้านอุตสาหกรรมบริการร่วมกับเรา แล้วมันจะได้เกิดเครือข่าย จะได้เกิดความสัมพันธ์ทางธุรกิจบริการกันต่อไป อุตสาหกรรมการบริการที่แม่ฟ้าหลวงจะเน้นนั้น มีอยู่3ประเด็น ก็คือเรื่องของ การจัดการธุรกิจการบิน เรื่องของการจัดการการท่องเที่ยว และก็เรื่องของ การจัดการทางด้าน Hospitality ก็คือการจัดการทางด้านของสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ท่านทั้งหลายครับ สองอย่างนี้ ก็จะเป็นก้าวเดินที่สำคัญ ในปีที่ 18 ของความเป็นมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง มหาวิทยาลัยซึ่งอยู่เหนือสุดของประเทศไทย มหาวิทยาลัยซึ่งมีคนทุกจังหวัดมาเล่าเรียนอยู่ที่นี่ มหาวิทยาลัยซึ่ง ผลิตคนออกไปอยู่ในทุกภาคส่วนของประเทศไทยในเวลานี้ ในห้วงระยะเวลา 17 ปีที่ผ่านมา เราทำในสิ่งซึ่งเป็นประโยชน์ต่อบ้านเมืองมาโดยตลอด สิ่งที่เราต้องการคืออะไรครับ สิ่งที่เราต้องการคือการสนับสนุน จากพี่น้องประชาชนทั้งหลาย ที่จะให้การสนับสนุนแก่เราในทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นด้านทุนการศึกษา ทางด้านของการให้ลูกศิษย์ลูกหาเรามีโอกาสได้ฝึกงานดีๆ มีโอกาสได้ทำงานดีๆ หรือแม้แต่จะเข้ามาช่วยในการที่จะเพิ่มพูนความรู้ให้กับนักศึกษาเรา เราก็ยินดีต้อนรับทั้งสิ้น เพราะฉะนั้น ทุกคน มีส่วนมีบทบาทอยู่ในมหาวิทยาลัยแห่งนี้ทั้งสิ้น ก็ขอเชิญชวนด้วยความยินดีนะครับ ก็